ตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบหก เหมือนกับเจ้าสุนัขสีดำนางที่ผู้สวมเสื้อคลุมสีม่วงดวงตาโตของนางเป็นประกายสวยงามมากและลักยิ้มเล็กๆก็ปรากฏขึ้นในรอยยิ้มเล็กๆนางช่างงดงามมากราวกับเอวใต้แสงจันทร์ เจ้าคือใคร หัวหน้าตระกูลหวังโกรธมากที่นางคนนี้กล้าพูดว่านางเป็นแม่ก็ทำท่าประมาทเลินเล่อ ดังนั้นจงเตรียมพร้อมที่จะแบกรับความโกรธเกรี้ยวของตระกูลหวัง เจ้าอย่าได้ล้อเล่นนะ ผู้เฒ่าขอโทษหัวหน้าตระกูลหวังและพูดว่าข้าขอโทษนางคือจีซีจากตระกูลจีเขาแนะนำคนของตระกูลจีสั้นๆกลายเป็นนางจือเยเว่หัวหน้าราชวงศ์รู้สึกละอายใจ เมื่อจ้องมองไปที่หญิงสาวดวงตาของนางราวกับน้ำสีดำของนางราวกับเมฆและเสื้อผ้าสีม่วงของก็เต้นเบาๆราวกับว่านางกำลังจะพัดพาสายลมออกไป ลำตัวใสราวกับงาช้างแวววาวเป็นประกายผมสลวยและดวงตาโตราวกับอัญมณีสีดำ ดีมากนางดูสวยงามมาก มีเพียงความงามที่มีท่าทางเช่นนี้เท่านั้นที่สามารถคู่ควรกับครอบครัวของครอบครัวหวัง ในเมื่อนายอยู่ที่นี่อย่าซุบซิบกันหัวหน้าตระกูลหวังอธิบายความตั้งใจของเขาให้จีซีฟังและผู้อาวุโสของครอบครัวก็อยากได้ยินความคิดของจีซี หากเจ้าเห็นด้วยการแต่งงานก็ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายเสมอไป ไม่ จีซีไม่มีความอดทนที่จะฟังเขาและปฏิเสธโดยตรงผู้เฒ่าของศาลฎีกาไม่ได้พูดอะไรและมองไปที่หัวหน้าราชวงศ์ ข้าได้ยินเพียงคำพูดที่ยาวและจริงใจของตระกูลหวังเท่านั้น แม่นางจีซีข้าเข้าใจสิ่งที่หมายถึงหวังของข้าดีเกินไปจริงๆเจ้ากลัวว่าจะไม่คู่ควรกับเขา ดังนั้นจึงเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ที่จะไม่เห็นด้วยแต่เจ้าไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับแง่มุมนี้จริงๆแล้วเจ้าไม่มีจินตนาการเลยแย่จังเลยจู่ๆจีซีก็ตัวแข็งหัวหน้าตระกูลหวังมีความคิดไม่ดีเขาชดเชยเรื่องนี้แล้ว การไม่คู่ควรหมายความว่าอย่างไรนางไม่ชอบหวังเฉิงหรือเปล่า รบกวนคนไม่กี่คนในการรายงานต่อหัวหน้าครอบครัวการแต่งงานแบบนี้ยังต้องได้รับการตัดสินใจจากพ่อแม่และคนในเผ่าหัวหน้าตระกูลหวังไม่ต้องการคุยกับจีซี นางรู้อะไรจะพูดอะไรเสียคำพูด ผู้อาวุโสสูงสุดหลายคนเห็นว่าใบหน้าของผู้เฒ่าแห่งตระกูลหวังนั้นหนามากและพวกเขาวางแผนที่จะรายงานต่อผู้เฒ่าเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้น จีซีกล่าวว่าเจ้าไม่จำเป็นต้องถามข้าแค่หมายถึงมันไม่ว่าเขาจะเป็นจักรพรรดิทางเหนือหรือจักรพรรดิทางใต้เขาไม่มีหนทาง พูดได้ดี ทันใดนั้นก็มีเสียงคล้ายระเบิดบนท้องฟ้าและมีเสียงที่ดังกึกก้องดังขึ้น มังกรที่แท้จริงเก้าตัวฟีนิกซ์เก้าตัวและเสือขาวเก้าตัวล้อมรอบเขาพลังศักดิ์สิทธิ์เบ่งบานและดวงอาทิตย์ที่แผดเผาอยู่บนท้องฟ้า ด้านหลังเขามีหยินและหยางไหลออกมาและรถม้าสีทองก็ดังขึ้นอย่างช้าๆราวกับว่าจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ได้มายังโลกมนุษย์ นี่คือหวังเฉิงในตำนาน แน่นอนเขาหล่อและเขาก็หยิ่งเขาคู่ควรกับการเป็นจักรพรรดิภาคเหนือเขามีสไตล์และทัศนคติแบบจักรพรรดิหนุ่มจริงๆคราวนี้ตระกูลจีสร้างจักรพรรดิโดยไร้ค่าในอนาคตตระกูลจีและตระกูลหวังจะอยู่ยงคงกระพันในโลกนี้ ทุกคนกำลังคุยกันเรื่องนี้และพวกเขารู้สึกว่ามหาอำนาจทั้งสองกำลังจะร่วมมือกันเพื่อปราบตงหวง นี่คือลูกชายของข้าหวังเฉิง หัวหน้าตระกูลหวังชี้ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจเขาจะภูมิใจที่มีลูกชายที่มีอำนาจเช่นนี้ได้อย่างไร หวังเฉิงสาปแช่งแม่ของเขาอย่างลับๆในใจ หลังจากที่เขาออกจากอูเจอตงเขาก็หยุดติดตามเย่ฟานและรีบกลับบ้าน ระหว่างทางข้าได้ยินว่าครอบครัวของหวังวิ่งไปที่บ้านของจีพร้อมเสียงประโคมข่าวว่าพวกเขาต้องการจูบเขา เมื่อนึกถึงสิ่งที่อูเจอตงพูดเย่ฟานก็มีความเกี่ยวข้องกับจักรพรรดิผู้โหดเหี้ยมเขาเหงื่อออกด้วยเหงื่อเย็น รีบไปบ้านจีโชคดีที่สิ่งต่างๆเพิ่งเริ่มต้นขึ้นและยังไปไม่ถึงจุดที่ไม่สามารถยุติได้หวังเฉิงถอนหายใจด้วยความโล่งใจ เขาลงไปที่พื้นและมองดูหญิงสาวที่ยื่นออกมาซึ่งอยู่ไม่ไกล นางแค่มองดูมันด้วยรอยยิ้มทำให้ผู้คนรู้สึกถึงความคล่องตัวเมื่อนางหัวเราะลักยิ้มเล็กๆจะปรากฏขึ้นบนแก้มซ้ายของนางและดวงตากลมโตของนางก็โค้งเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยว เสื้อผ้าสีม่วงปลิวไสวสดใสและเคลื่อนไหวราวกับอมตะที่ถูกเนรเทศนางดูสวยจริงๆหัวหน้าตระกูลหวังตบไหล่หวังแล้วพูดว่าลูกเอ๋ยนี่คือลูกสะใภ้ในอนาคตของเรา พ่ออย่าพูดนะหวังเฉิงโบกมือและบอกให้เขาไม่พูดอย่างเร็ว หัวหน้าตระกูลหวังพยักหน้าและกล่าวว่าไม่อีกต่อไปขั้นต่อไปคือศาลที่บ้านของลูกชาย ข้าเห็นหวังเถิงก้าวไปข้างหน้าและทั้งสองก็มาหาจีจือเว่แล้วพูดว่าพี่ชายและน้องสาวท่านตกใจมากพ่อของข้าไม่ได้ทำให้ท่านกลัวใช่ไหม ผู้เฒ่าหลายคนของตระกูลจีหัวหน้าตระกูลหวัง หากไม่แสดงตัวแล้วน้องชายและน้องสาวทำให้ทุกคนกลัวเรื่องนี้เงียบไม่มีใครพูดแค่มองไปที่หวังเฉิงอย่างเงียบๆท่านกำลังพูดถึงเรื่องอะไรจีซีตกตะลึง เมื่อเจ้าเห็นเย่ฟานโปรดบอกคำพูดดีๆให้ข้าหน่อย เจ้ากับเย่ฟาน หวังเถิงประกาศเพียงฝ่ายเดียวเย่ฟานเป็นพี่ชายของข้า ดวงตาโตของจีซีเป็นประกายเขาและเย่ฟางเป็นพี่น้องกันไม่น่าแปลกใจที่เขาเรียกเขาว่าน้องชายและน้องสาวของเขา แต่ จีซีหน้าแดงเพราะนางจำประสบการณ์ของนางกับเย่ฟานได้ เกิดความเข้าใจผิดพ่อของข้าแค่ล้อเล่นโปรดยกโทษให้ข้าด้วยพวกเราจะออกเดินทางกันเดี๋ยวนี้หวังเถิงพาพ่อของเขาและออกจากบ้านของจีอย่างรวดเร็ว ก่อนออกเดินทางเขาก็พูดด้วยเสียงอันดังว่า เย่ฟานเป็นน้องชายของหวังเถิงของข้าโปรดอย่ายั่วยุเย่ฟานยั่วยุเขาให้ยั่วข้าหวังเถิง หลังจากพูดจบเขาก็รีบจากที่นี่ไปพร้อมกับพ่อของเขาหัวหน้าตระกูลหวังตกตะลึงเล็กน้อยและไม่เข้าใจ เจ้ากำลังทำอะไรอยู่ข้าจำได้แล้วเป็นเย่ฟานที่ทำร้ายพี่ชายของเจ้าตอนนี้เจ้าเป็นพี่น้องกับเขาแล้วผู้นำตระกูลหวังไม่เข้าใจเลย หวังเถิงกล่าวว่าท่านพ่อท่านไม่เข้าใจหรือว่าตอนนี้เย่ฟานกำลังสอนข้าให้กับหวังชงสอนให้เขารู้จักความเป็นลูกผู้ชายถ้าเขาฆ่าเขาจริงๆแล้วเขาจะพิการครึ่งหนึ่งและตายไปนานแล้วได้อย่างไรพี่ชายของข้ามีคุณธรรมแบบไหนไม่ใช่ว่าไม่รู้ตีเขาให้ทรมานหน่อยดีกว่าดีต่อการเติบโตของเขา หัวหน้าตระกูลหวังไม่ได้ถามอีกต่อไปแต่เพียงพูดว่าเจ้าเป็นพี่น้องกับเขาได้อย่างไร เราเลิกกันทันทีแยกก่อนกลายเป็นเพื่อนที่ดี เคยเจอไหม ให้ตายเถอะหวังเฉิงรู้สึกหดหู่และพูดว่ามันไม่สำคัญ แม่นางจากตระกูลจีคนนั้นไม่ธรรมดานางมีร่างกายที่พิเศษมันจะช่วยเจ้าในการฝึกฝนหากเจ้าพลาดอาจพลาดโอกาสมากมายจริงๆหวังเถิงกล่าวว่าอย่าพูดถึงเรื่องนี้อีกในอนาคตนั่นคือผู้หญิงของพี่ชายของข้ากลายเป็นอะไรไปแล้ว หัวหน้าตระกูลหวังหยุดพูดลูกชายของเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วตั้งแต่ยังเป็นเด็กและจะต้องมีเหตุผลของเขาในการทำสิ่งต่างๆดังนั้นเขาจึงไม่ถามคำถามอีกต่อไป ตระกูลหวังซึ่งทรงพลังและโอ้อวดมากหายตัวไปอย่างสมบูรณ์ในช่วงเวลาสั้นๆหลังจากที่หวังปรากฏตัวราวกับเมฆที่เข้ามาและจากไปอย่างเร่งรีบ ในห้องโถงอมตะสำริดหน้ากากหน้าตาบูดบึ้งไม่ได้ร้องไห้หรือหัวเราะมันสั่นเล็กน้อยและไม่มีการเคลื่อนไหวหลังจากนั้น ที่ราบทางเหนือ หลังจากที่หวังเฉิงกลับบ้านเขาก็พบหมอดูเป็นครั้งแรก เขาเป็นคนที่บอกเรื่องไร้สาระกับพ่อว่าคู่ที่ดีของเขาอยู่ในตระกูลจีถ้าไม่ใช่เพราะสิ่งนั้นมันคงไม่เกิดขึ้น หมอดูกำลังจะประหารตระกูลหวังเรื่องนี้จะทนได้ยังไงด้วยมีดทำให้หมอดูตกตะลึง เป่ยหยวนมาที่บ้านของจีและข่าวที่หวังเถิงพาพ่อของเขาไปที่บ้านของจีก็แพร่กระจายอย่างรวดเร็ว ในเวลานี้ที่ไหนสักแห่งในดินแดนรกร้างตะวันออกเย่ฟานซึ่งนอนอยู่บนพื้นหญ้าก็ได้รับข่าวนี้เช่นกัน เมื่อข้าอ่านข่าวครั้งแรกข้ารู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติเพราะหัวหน้าตระกูลหวังกลั่นแกล้งเกินไปจริงๆแต่เมื่อการปรากฏตัวของหวังพล็อตก็กลับกัน ตระกูลหวังเรียกจีซีน้องชายและน้องสาวของเขาและอ้างว่าเป็นน้องชายของเขา ข้ามีพี่ชายใหม่เมื่อไหร่เย่ฟานนอนอยู่บนพื้นหญ้ารู้สึกงุนงงมากนี่คือตำนานของบางสิ่งที่ไม่มีอะไรเลย เขาไม่เคยพบกับตระกูลหวางแต่ข้อมูลที่อธิบายไว้ข้างต้นคือหวางและเย่ฟางเป็นพี่น้องที่ดีต่อกัน เย่ฟานรู้สึกอธิบายไม่ถูกเล็กน้อยและพูดว่านี่มันเรื่องอะไรกันยาชนิดไหนที่ขายได้ มันเป็นสิ่งที่ดียังไงก็ตามการมีพี่ชายก็ไม่มีอะไรหรอกไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นตอนนี้เจ้าอ้วนกำลังจะมาเรามาโจมตีกันเถอะ นอกจากนี้ยังมีสุนัขนอนอยู่บนพื้นหญ้าเหมือนเย่ฟาน หวังเฉิงกล่าวว่าจำไว้ว่าเราตกลงกันเมื่อกี้นี้แล้ว ตกลงเย่ฟานพยักหน้าไม่ต้องพูดเจ้าอ้วนกำลังมา ต้วนฉางนอกใจตัวเองและจักรพรรดิดำไม่ใช่ครั้งเดียวหรือสองครั้งมันน่าเกลียดมากเขาโกงทุกที่และขุดหลุมศพตอนนี้พวกเขาวางแผนที่จะซุ่มโจมตีและต่อสู้กลับ คนโกหกมักถูกหลอกเสมอ หลังจากที่ทั้งสองคนสอบถามแล้วต้วนฉางก็เดินผ่านมาที่นี่ เย่ฟานและรังของเฮยหวงมีข้อตกลงที่ดีโดยวางแผนที่จะดื่มอะไรทำนองนั้นโดยไม่รู้ตัว ในการทำเช่นนี้เจ้าต้องอดทนพวกเขาอยู่ที่นี่ทั้งคืนแล้ว ใบหน้าของต้วนฉางเต็มไปด้วยน้ำมันและเขาก็มีความสุขมากเขาฮัมเพลงขณะเดินโดยไม่รู้ว่าเขาได้สมบัติอะไรจากที่นั่น ไม่มันอันตราย ทันใดนั้นต้วนฉางก็รู้สึกราวกับว่ามีตาสองดวงกำลังจ้องมองเขาแต่เขาไม่ได้สังเกตเห็นสิ่งผิดปกติรอบตัวเขา แม้ว่าเขาจะไม่พบมันแต่สัญชาตญาณของเขาก็แม่นยำอยู่เสมอและมีปัญหาเกิดขึ้นที่นี่อย่างแน่นอน ลืมไปซะมันยังโชคดีอยู่นะเขาหันหลังและวิ่ง เย่ฟานและเฮยหวงไม่คาดคิดว่าต้วนเต๋อจะตื่นตัวขนาดนี้ซึ่งทำให้เขาวิ่งหนี อาจจะเป็นเพราะลมหายใจของคนรู้จักที่เบ่งบานอยู่บนร่างกายของเราที่เห็นได้ชัดเจนก็เลยเปลี่ยนภาพซะเลยน่าจะดีกว่าเย่ฟานกล่าว เย่ฟานคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้มาเป็นเวลานานและในไม่ช้าก็มีความคิด เขาปรากฏตัวเป็นอูเจ๋อตง เมื่อจักรพรรดิดำเห็นสิ่งนี้หางโล้นของเขาก็งอกออกมาเหมือนกับเจ้าสุนัขสีดำของสำนักหยุนเหมิง ชายหนึ่งคนและสุนัขหนึ่งตัวเริ่มเคลื่อนไหว สองวันต่อมาในที่สุดเย่ฟานและสุนัขสีดำก็ได้พบกับต้วนฉางในโรงน้ำชา มันอยู่ภายใต้อูเจ๋อตง ข้าอยู่ใต้หมาดำหนึ่งชายหนึ่งเจ้าสุนัขสีดำและต้วนฉางรู้จักกันอย่างรวดเร็ว หลายคนทำตัวไม่ดีด้วยกันต้วนฉางกล่าวว่าเขาวางแผนที่จะขุดหลุมศพเมื่อเร็วๆนี้และกำลังมองหาเพื่อนร่วมทีมเพื่อถามพวกเขาว่าพวกเขาสนใจหรือไม่ เย่ฟานและจักรพรรดิดำมีความสนใจโดยธรรมชาติงั้นเราไปกันเลย ผ่านไปได้ครึ่งทางในที่สุดคนหนึ่งคนและสุนัขหนึ่งตัวก็เคาะน้ำนมของต้วนฉาง เขาหยิบสมบัติของต้วนฉางออกมาทั้งหมดและถอดเสื้อผ้าออกเหลือเพียงกางเกงขาสั้นเท่านั้น มีคนหนึ่งคนและสุนัขหนึ่งตัวไม่ได้ออกไปและของที่ริบมาก็ถูกแจกจ่ายตรงจุดนั้น หนึ่งสำหรับเจ้าหนึ่งสำหรับข้าเย่ฟานเริ่มแบ่งเช่นนี้ จักรพรรดิดำปิดกั้นมือของเย่ฟานแล้วพูดว่าเดี๋ยวก่อนทั้งสามเจ็ดไม่ได้ถูกแบ่งแยกเช่นนี้ เย่ฟานพูดอย่างเคร่งขรึมมันแบ่งแบบนี้ข้าอายุเจ็ดและสามขวบ ไฮหวงขมวดคิ้วและพูดว่าเมื่อกี้เราไม่เห็นด้วยเหรอข้าอายุเจ็ดขวบสามขวบแล้ว ใช่ข้าอายุเจ็ดและสามขวบเย่ฟานมองจักรพรรดิดำด้วยสายตาอาฆาตมีปัญหาเหรอ จักรพรรดิองค์นี้จักรพรรดิดำยิ้มด้วยความโกรธและนั่งลงบนใบหน้าของต้วนฉาง ตอนนี้ยังมีปัญหาอยู่หรือเปล่าเย่ฟานยกกำปั้นขึ้นแล้วมองดูเขาถ้าเขาบังคับเขาอีกครั้งคงอยากจะปล้นจักรพรรดิดำไฮหวงพูดด้วยความรู้สึกผิดชอบชั่วดีไม่มีปัญหาเจ้าเป็นคนพูดครั้งสุดท้าย คนคนหนึ่งและสุนัขหนึ่งตัวรีบแบ่งของที่ริบมาและวิ่งหนีไป ทูบประมาณสองแท่งต้วนฉางตื่นขึ้นมา เขาพบว่าไม่มีสมบัติใดๆในร่างกายของเขาและแม้แต่เสื้อผ้าของเขาก็ถูกถอดออกเหลือเพียงกางเกงลายดอกเพียงงอตัวเดียว เขากัดฟันแล้วคำรามขึ้นไปบนฟ้า อูเจอตรงเจ้าหมาดำข้าแตกต่างจากเจ้าข้าต้องขุดหลุมศพบรรพบุรุษของเจ้าและข้ายังคงกระโดดขึ้นไปบนหลุมศพของบรรพบุรุษของเจ้า เสียงของเขาดังและแพร่กระจายต่อไป ทันใดนั้นอูเจ๋อตงที่กำลังฝึกฝนอยู่ในสำนักหยุนเหมิงลูลู่และเจ้าสุนัขสีดำก็ได้ยินเสียงใครบางคนตะโกนในป่าดอกท้อ จบตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบหก ตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด สถานที่ลึกลับและน่ากลัว ใครจะขุดหลุมศพบรรพบุรุษของข้า เจ้าสุนัขสีดำกำลังจ้องมองที่หวางเมื่อจู่ๆมันก็ได้ยินใครบางคนตะโกนในป่าดอกท้อซึ่งส่งผลต่อการรับรู้ของมันโดยสิ้นเชิง ลูลูพูดว่าดูเหมือนว่าจะมีคนอยู่ที่นี่นะ ทันใดนั้นก็มีบางอย่างปรากฏขึ้นตรงหน้าพวกเขาเจ้าสุนัขสีดำและลูลูสังเกตเห็นว่าถ้วยใบสวยไม่มีที่สิ้นสุดหายไปจากนั้นพวกเขาก็ได้ยินเสียงใครบางคนกรีดร้องในป่าดอกท้อ เสียงนั้นน่าเศร้าอย่างยิ่ง เจ้าสุนัขสีดำและลูลูรีบไปพบชายอ้วนคนหนึ่งที่ถูกอูเจอตงใช้พลังจนจมูกของเขาเป็นสีฟ้าและใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยถุงใบเล็ก มีเหตุผลอะไรที่ทำให้สวรรค์การปล้นและการทุบตีเจ้าอ้วนถึงกับหลั่งน้ำตา เอาชนะคนอ้วนหรือ จากนั้นอูเจอตงก็ตระหนักว่ามีบางอย่างผิดปกติชายอ้วนคนนี้รู้จักชื่ออูเจอตงได้อย่างไร รีบถามและถามให้ชัดเจนในเรื่องนี้ ปรากฏว่ามีคนแกล้งทำเป็นตัวเองกับเจ้าสุนัขสีดำและปล้นชายอ้วนที่ตายไป นอกจากนี้ยังมีผู้คนจำนวนมากที่ปกคลุมท้องฟ้าที่ตกลงมาสู่สำนักหยุนเหมิง แต่หากคิดให้ดีก็มีไม่มากมีเพียงสองคนเท่านั้นที่มีแนวโน้มที่จะทำสิ่งนี้มากที่สุด หนึ่งคือเย่เฮยจักรพรรดิองค์ดำ สองคนนี้เป็นสิ่งเดียวกันมันควรจะเป็นความคิดของหนึ่งในนั้นบางทีพวกเขาทั้งคู่ก็มีส่วนร่วม เจ้าคือต้วนฉางใช่ไหมอูเจอตรงมองไปที่ต้วนฉางและจากลักษณะพื้นฐานที่สุดเขาสามารถเดาอะไรบางอย่างได้ อย่างแน่นอนต้วนฉางเต็มไปด้วยความคับข้องใจ ถูกต้อง อูเจอตงมองไปที่ต้วนฉางที่จริงแล้วเขาต้องการปล้นต้วนฉาง อย่างไรก็ตามเขาเศร้ามากจนเหลือกางเกงชั้นในเพียงตัวเดียวและเขาไม่รู้จะปล้นอะไรอีก ต้วนฉางรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติเจ้ารู้จักชื่อของข้าได้อย่างไร มันคำนวณแล้ว ท่านคือใคร อูเจ๋อตง ต้วนฉางมองไปที่อูเจ๋อตงและเจ้าสุนัขสีดำทันใดนั้นเขาสังเกตเห็นผมหมองคล้ำเคลื่อนไปมาเด็กหญิงตัวเล็กๆซ่อนตัวอยู่ข้างเจ้าสุนัขสีดำปิดตาของเธอไม่กล้ามองชายอ้วน แสบตาจริงๆลูลู่ไม่กล้ามองมัน เออข้าไม่สะอาดแล้วชายอ้วนตะโกนหดตัวและตัวสั่น อูเจ๋อตงวาดเสื้อผ้าชิ้นหนึ่งด้วยพู่กันฤดูใบไม้ผลิและฤดูใบไม้ร่วงให้เขาสวมมันแล้วพูดว่าเราไม่รู้จักกันถ้าเราไม่รู้จักกันดังนั้นเราจะเคลียร์เรื่องต่างๆกันไปกันเถอะนั่งที่บ้านของข้า ชายอ้วนบนท้องฟ้ามีภูมิหลังที่ยอดเยี่ยม อูเจอตงได้อ่านตำราต้นฉบับแล้วและรู้เพียงเล็กน้อยว่าเขามีตราประทับการกลับชาติมาเกิดอยู่ในร่างกายของเขา ชีวิตแรกคือผู้เป็นของการโจรกรรมที่ก้าวข้ามขีดจำกัดเขาอยู่ในยุคทิ้งศิลปะอมตะแห่งการก้าวข้ามการปล้นไว้เบื้องหลังผู้ที่ฝึกฝนทักษะนี้สามารถพิสูจน์เต๋าได้ตราบเท่าที่พวกเขาประสบความสำเร็จ ในชีวิตที่สองหมิงซุนหรือจักรพรรดิหมิงและจักรพรรดิหยวนโลกใช้เพียงศพเพื่อพิสูจน์แต่ในความเป็นจริงมันใช้ศพและหยวนชูเพื่อพิสูจน์เต๋า ยมโลกได้รับการขึ้นในยมโลกสะท้อนถึงราชสำนักสวรรค์ของจักรพรรดิซุนศิษย์ของเขาและมีการแบ่งปันช่วงขึ้นขึ้นลงลงของยุคนั้น พวกเขาร่วมกับจักรพรรดิซุนสร้างภูเขามังกรเก้าสิบเก้าแห่งบรรพบุรุษและกลืนกินดวงดาวแห่งชีวิตโบราณเพื่อหล่อหม้อต้มอมตะ เขาเชี่ยวชาญสิ่งประดิษฐ์อมตะกทางของจักรพรรดิจีและสิ่งประดิษฐ์เวทมนต์ของจักรพรรดิและได้ทิ้งมรดกของกองกำลังระดับพื้นที่ที่ถูกจำกัดและเป็นทางเลือกแทนยมโลกและถนนที่ยืนยาว ชายอ้วนคนนี้ธรรมดาเกินไปเขาดูไม่ธรรมดา แน่นอนว่าผู้คนไม่สามารถมองดูรูปร่างหน้าตาของตนเองได้และทะเลก็ไม่สามารถวัดได้ หลังจากที่ต้วนฉางมาที่นี่เขาก็เหล่และมองไปรอบๆและในไม่ช้าก็พบว่าสำนักหยุนเหมิงทั้งหมดเป็นสมบัติทุ่งยาป่าผลไม้ต้นไม้ยักษ์ย้ายแม้แต่ต้นพิษดอกบัวล้วนเป็นสมบัติ หลายแสนปีอาจกล่าวได้ว่าเป็นน้ำอมฤตทุกที่เขามาสถานที่แบบไหนนี่คือที่ประทับของจักรพรรดิเหรอ ต้วนฉางมองไม่เห็นอาณาจักรของอูเจ๋อตงเลย เมื่อข้าถามเขาก็ตอบเพียงเบาๆมันแตกต่างจากอาณาจักรโลกที่เขาอยู่เลยไม่มีอะไรจะพูดเขาจึงไม่พูดถึงมันเลย อย่างไรก็ตามต้วนฉางเห็นว่าอูเจ๋อตงซ่อนความลับอันน่าสะพรึงกลัวไว้อย่างแน่นอน น่าเสียดายที่ข้าสามารถอยู่ที่นี่ได้เพียงสี่วันเท่านั้น ในช่วงสี่วัน ต้วนฉางรู้สึกว่าเจ้าสุนัขตัวนี้เป็นมิตรกับเขามากเจ้าสุนัขตัวนี้ดูซื่อสัตย์และเป็นมิตรแต่จริงๆส่วนลูลูตัวน้อยต้วนฉางไม่สามารถเข้ากับเธอได้เด็กคนนี้มักจะอยากกินหรือกินระหว่างทาง เธอดูแปลกไปบ้างต้วนฉางรู้สึกอยู่เสมอว่าลูลูไม่ใช่มนุษย์ หัวไชเท้าสกัดเจ้าสุนัขสีดำให้คำสามคำแก่เขาแต่เขากับอูเจ๋อตงเติบโตมากับลูลูและรู้จักเธอดี แน่ใจเหรือว่าเป็นหัวไชเท้าต้วนฉางรู้สึกสงสัยเล็กน้อย หัวไชเท้านี่ขโมยกระดิ่งนะ สำนักยุนเมิงมียาอมตะยาวิเศษมากมายทำไมหัวไชเท้าเพียงอันเดียวจึงกลายเป็นแก่นแท้ได้อย่างไร หากหัวไชเท้าสามารถกลายเป็นวิญญาณได้สำนักยุนเหมิงก็น่าจะมีวิญญาณมากมาย นี่ไม่ใช่เรื่องปกติอย่างแน่นอนเขาไม่มีพื้นฐานใดๆเขาแค่คาดเดาเมื่อได้ยินคำอธิบายของต้วนฉางสุนัขสีดำก็ตกตะลึงคำพูดของต้วนฉางฟังดูสมเหตุสมผล ทำไมเขาไม่สังเกตเห็นความผิดปกตินี้มาก่อนเขาจำได้ว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อได้ยินสิ่งที่อูเจ๋อตงพูดนี่คือสิ่งที่เขาเห็นในด้านการแพทย์เขาวิ่งไปรอบๆและคว้ามัน ตอนนี้ข้าคิดดูแล้วเจ้าสุนัขสีดำคิดว่านั่นคือคำพูดของอูเจ๋อตงทั้งหมดและเขาอาจจะซ่อนอะไรบางอย่างไว้ ผู้ชายที่ดี เราอยู่ด้วยกันมาหลายปีแล้วแต่อูเจ๋อตงมีบางอย่างปิดบังข้าฮงฮง ถ้าไม่ใช่เพราะต้วนฉางวิเคราะห์เรื่องนี้กับเขาคงไม่รู้สึกถึงปัญหาใดๆเลย เจ้าก็คิดว่ามีปัญหาเหมือนกันใช่ไหมต้วนฉางกล่าวเบาๆ ใช่ เจ้าสุนัขสีดำก็เห็นด้วย ตอนนี้ข้ากล้าเดาแล้วต้วนฉางหมอบลงข้างสุนัขสีดำแล้วพูดเบาๆข้าสงสัยว่าตัวตนที่แท้จริงของหลูลู่ไม่ใช่จิ้งจอก สุนัขสีดำแก้ไขคำพูดของต้วนฉางหัวไชเท้าแก่นแท้ ต้วนฉางกล่าวด้วยสีหน้าจริงจังใช่ข้าสงสัยว่าลูลู่ไม่ใช่หัวไชเท้าเธอเป็นลูกสาวของอูเจ๋อตง มันสมเหตุสมผลแล้วคิดแบบนี้ก็ดูเหมือนลูกสาวเลย เจ้าสุนัขสีดำครุ่นคิดและเล่าสถานการณ์ให้ต้วนฉางฟังตลอดหลายปีที่ผ่านมาอูเจอตงอยู่ที่นี่กับเขาตลอดเวลาใครจะคลอดบุตรให้เขา ต้วนฉางแต่ที่หัวเจ้าสุนัขสีดำแล้วพูดว่าไม่เห็นชัดเลยเหรอ เจ้าสุนัขสีดำไม่เข้าใจจึงมองดูต้วนฉาง ต้วนฉางพูดเบาๆที่นี่มีเพียงเจ้าและอูเจ๋อตงเท่านั้นแน่นอนว่าลูลู่นี้เป็นลูกของเจ้าฮงฮง เจ้าสุนัขสีดำคำรามกระโดดขึ้นแล้วตีต้วนฉาง เมื่อกี้ข้าคิดว่าเขาเจออะไรบางอย่างแล้วแต่เขาหันกลับมาเพื่อแกล้งเขา มันคือหมาจริงๆ เจ้าสุนัขสีดำพูดไม่ออกและกัดต้วนฉางไปทุกที่ ล้อเล่นนะอย่าคิดจริงจังนะเจ้าสุนัขสีดำต้วนฉางเป็นคนน่าเบื่อมากและไม่มีอะไรทำดังนั้นเขาจึงต้องคุยกับเจ้าสุนัขสีดำฮงฮง สุนัขสีดำกัดต้วนฉางเลือดเต็มปากและในที่สุดก็ปล่อยเขาไป ต้วนฉางรู้สึกหดหู่ใจมากเขาไม่รู้ว่าสุนัขแข็งแรงดีหรือไม่และเขาจะป่วยหรือไม่ เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วด้วยความหวังและความสุขเมื่อครบสี่วันต้วนฉางก็หายตัวไปจากที่นี่ แผ่นไม้ลายมังกรไม่ได้ให้รางวัลตัวเองในการฝึกพลังแต่ให้รางวัลเพียงสมบัติวิเศษที่เป็นอมตะเท่านั้น อูเจอตงฝึกซ้อมขณะนั่งอยู่ในโลงศพคริสตัล หลังจากผ่านไปครึ่งวันเขาก็ไม่มีข้อมูลเชิงลึกใดๆวิธีการขัดเกลาทั้งสองระดับนั้นยากเกินไปเขาเปิดถ้วยใบสวยเพื่อสื่อสารกับตงฟาง ถามเขาว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้าง ตงฟางทำอะไรได้บ้างเขาไม่มีอูเจ๋อตง นอกจากนี้ข้าไม่รู้อะไรเกี่ยวกับการฝึกพลังของอูเจ๋อตงเลยแล้วจะให้คำแนะนำที่มีประสิทธิภาพได้อย่างไร หลังจากพูดคุยกันสักพักอูเจ๋อตงก็นอนอยู่ในโลงศพคริสตัลทับทิมและหลับไปด้วยความงุนงง เขามีความฝันฝันว่าอยู่ในอาการมึนงงมีผมสีแดงปกคลุมมองหาตำราจากสวรรค์ในพื้นที่ต้องห้ามของภูเขาศักดิ์สิทธิ์ คราวนี้ความฝันชัดเจนมากชัดเจนกว่าครั้งสุดท้ายที่เขาฝันไว้มาก เขาไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงฝันเช่นนั้นทำไมเขาถึงมีหน้าตาแบบนั้นเพื่อหาตำราจากสวรรค์ คำถามชุดหนึ่งเกิดขึ้นในใจของเขาและทันใดนั้นเถาวัลย์ก็แพร่กระจายไปในพื้นที่ต้องห้ามของภูเขาศักดิ์สิทธิ์ แม่เฒ่าของข้าขอให้ข้าบอกท่านว่าตำแหน่งของท่านจะอยู่ในเร็วๆนี้ท่านไม่มีที่จะหนี อูเจอตงตื่นขึ้นมาอย่างหวาดกลัวเขาใช้มือลูบแก้มใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยเหงื่อ ฝันกลางวันข้ามั่นใจจริงๆอูเจอตงหมดหนทางนี้เป็นความฝันที่แปลกประหลาดตำราจากสวรรค์เถาวัลย์จักรพรรดิเกี่ยวข้องกันอย่างไร ข้าไม่เข้าใจไว้คุยกันทีหลังมีวิธีแก้ไขปัญหาอยู่เสมอ อูเจอตงไม่กังวลเกี่ยวกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเขาจะพูดถึงเรื่องนี้เมื่อเขามีอิสระที่จะออกจากสำนักหยุนเหมิง เขานอนอยู่ในโลงศพตกตะลึงไม่มีใครรู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ เขาเบื่อมากจนเปิดถ้วยใบสวยและอยากคุยกับตงฟาง ในเวลานี้ตงฟางกำลังนั่งอยู่บนบัลลังก์ด้านล่างคือกระเลียนทองคำสี่ขาซึ่งอยู่ในอันดับที่ห้าในสิบอันดับนกศักดิ์สิทธิ์ เขากำลังรีบกลับไปส่งข้อมูลให้จักรพรรดิ ตงฟางอ่านข้อมูลที่เกี่ยวข้องด้านบนอย่างรวดเร็วข้อมูลน่าจะเป็นว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นในพื้นที่ป่าตงเฉิง ส่วนทางตะวันตกสุดของตงเฉิงเป็นพื้นที่ป่าซึ่งเป็นดินแดนที่ไม่มีมนุษย์อาศัยอยู่ไม่รู้ว่ามันลึกแค่ไหน นานมาแล้วครูประจำชาติของราชวงศ์ต้าหวู่และกองกำลังอื่นๆของเทพเจ้าผู้เป็นอมตะและสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ได้จัดคนจำนวนมากให้สำรวจ ข้าเพิ่งได้ข่าว เกิดอุบัติเหตุข้างป่าพวกเขาถูกโจมตีผู้คนจำนวนมากได้รับบาดเจ็บและปรมาจารย์ศักดิ์สิทธิ์แห่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หลายแห่งก็ล้มลง ทันทีที่สิ่งนี้เกิดขึ้นข้ากลัวว่าจะทำให้ตงเฉิงทั้งหมดตกใจ ตงฟางจับหน้าผากของเขาคิดว่ามันยากเกินไปจริงๆ ป่า อูเจอตงรู้เกี่ยวกับสถานที่นี้ สถานที่แห่งนี้น่ากลัวจริงๆที่นี่ไม่มีขอบเขตมีพื้นที่ป่าดึกดำบรรพ์อยู่ทุกแห่งมีป่าโบราณตั้งอยู่และสัตว์ร้ายก็ออกอาละวาด ถ้วยใบสวยอันเหลือล้นไม่สามารถทะลุได้เลยนี่เป็นสถานที่ที่น่ากลัว พื้นที่ถิ่นทุรกันดารได้รับการบันทึกไว้ในตำราบันทึกของเขามานานแล้วซึ่งเป็นปริศนาที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขในข้อสิบสองของตำราบันทึก หลังจากออกไปเขาก็รู้สึกว่าเขาสามารถสำรวจและสำรวจได้ แต่ยัง ตงเฉิงมีความลึกลับมากมายที่ยังไม่คลี่คลายและหลายภูมิภาคถูกปกคลุมไปด้วยความลึกลับ ดินแดนแห่งนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างแน่นอนและเขารู้สึกว่ามันคุ้มค่าที่จะสำรวจและถอดรหัสด้วยตัวเอง หลักฐานก็คือเขาสามารถเข้าสู่สำนักหยุนเหมิงได้อย่างอิสระ ชั่วพริบตา สามพัน ปีผ่านไป จบตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด